เอายังไม่มีใครมาสักคนเลย FC เอามาแล้วหนึ่งท่าน มาแล้ว 29 ท่านเอาสวัสดีครับพี่น้อง FC มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับตำลาวตำลาวคุยกันหลังหวยออกนะครับผม คอยห้าไม้ กินเข่าพี่น้อง มาบ่ท่าน จักมันออกตัวใดแท้ๆได้ยินแต่เขาเจ้าว่า16กับ6226พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็พิมพ์บอกพลอยห้าในเด้อครับ FC ออกตัวใดแท้ๆ FC พิมพ์ให้แน่นะครับ85ท่านนะครับผม แตกถล่มทลายหลายสำนักพี่น้อง อยู่ในช่องพลอยห้าเนี่ยแตกหลายสำนักพี่น้อง เขาเกือบทุกอาจารย์ก็แล้วกันนะครับมือนี้นะครับ102ท่านพิมพ์ให้หน่อยนะครับออกตัวไหนแน่ๆแท้ๆเด้อ FC พิมพ์ให้หน่อย พลอยห้ากินเขาแลนเลยพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศคุยกันหลังหวยออกพี่น้องครับ โชคหมานกันแน่บอ FC นะครับ ผู้ใดได้ผู้ใดหมานนะครับผม มื้อนี้แตกหลายสำนักนะครับ ขอเลขบัญชีปู่เสือในค่าว่าสั้น เอาเบอร์โทรไปก็แล้วกันเนาะ FC เดี๋ยว เบอร์โทรปู่เสือตัวใดเนาะบาดนี้อ่ะ เดี๋ยวจะเขียนให้เด้อนะครับ ปู่เสือแตกบนแตกล่างนะครับผม ฟังเสียงพิณเสียงแคนบรรยากาศโจะๆ นำกันไปนะครับ ขณะที่พอยห้ากำลังสิหาเบอร์โทร เพราะว่าลืมเอาเบอร์โทรลงนะครับ พ่อสวัสดิ์ชัยภูมิก็เข้านะครับ ปู่เสือก็เข้า 26162 ออกตัวใด FC ออกตัวใดแท้ๆ เดี๋ยวกันเด้อนะครับ เสียงพิณเสียงแคนงดแป๊บหนึ่งนะครับผม ขออนุญาตหาเบอร์โทรปู่ก่อนนะครับผม หาดีใจนำเด้อพี่น้อง FC เด้อนะครับ ที่ผู้ที่ถูก ผู้ที่บ่ถูกก็สู้ต่อนะครับผม มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดานะครับ บ่ว่าอาจารย์ใดก็แล้วแต่นะครับ รับรองว่าบ่เข้าเสมอไป รับรองว่าบ่หลุดเสมอไปนะครับ ปู่เสือ 093 จดตามก็ได้นะครับ 093 013 013 6129 6129 นะครับ นี่คือเบอร์โทรปู่นะครับผม นะครับ อ่ะ ดีใจนำเด้อนะครับ ทุกอาจารย์นะครับ ขอบคุณทุกอาจารย์ก็แล้วกันนะครับ มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดานะครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งไปแต่ละอาจารย์บัดนี้พี่น้อง อาจารย์ใหญ่นะครับ อาจารย์ใหญ่ก็เข้านะครับ อาจารย์ใหญ่นะครับ 61 มีออกตัวใดแน่นะครับ FC พิมพ์มานะครับ โอ้ 16 1626 โอ้ คุณแม่ แม่นิดพาโชคนะครับผม อ๋อ ขอบคุณนะครับ ปณิดาก็พิมพ์มาให้แล้วนะครับ 1626 อ้าว อาจารย์ใหญ่ก็เป็นตัวกลับนะครับ เพิ่นก็ให้มาอย่างซี่นะครับ ต้องกลับเลขทุกครั้งไปนะครับผม อาจารย์ใหญ่ก็เข้า ก็ถือว่าเข้ากันแล้วกันเนาะพี่น้อง เพราะว่า โอ้ สัวสิเข้านะครับพี่น้อง บ่ธรรมดานะครับ ก็ถือว่าเพิ่นเก่งกันแล้วกันเนาะนะครับ พ่อเฮฮายอมรับเพิ่นอยู่เด้ครับ เพิ่นเฮ็ดเข้าบ่ได้ลืมชาติประมาทคุณ นี่ครับ ปู่เสือนะครับ ตัวสีแดงๆ ข้างล่างคือเบอร์โทร หมายเลขโทรศัพท์ ปู่เสือเด้อนะครับ ครับ ก็ถือว่าเข้ากันแล้วกันเนาะนะครับ 6116 6226 ปู่เสือนะครับ หาผู้ที่ขอเบอร์โทรปู่นะครับ ที่ขอหมายเลขบัญชีปู่ โทรโดยตรงกันเลยเด้อครับเด้อ 093 013 6129 นะครับ ปู่เสือนะครับ เข้านะครับ สองอาจารย์แล้วนะครับ อาจารย์ที่สามนะครับ พ่อสวัสดิ์ ชัยภูมินะครับ 61 นะครับ 61 พ่อสวัสดิ์ ชัยภูมินะครับ ก็ถือว่าแม่นมากนะครับ โอ้ย ปวดฟันอีกแล้ว พ่อเฮฮาพาท่านซื้อ 29 ออก 26 <laughs> โอ้ย คุณแดงก็บ่ได้เบิ่งแต่ละอาจารย์อยู่ในช่องพ่อเฮฮาปะครับผม คือบ่มักเนาะ คันบ่มักก็คือว่าน่ะ มักตัวใดก็เอาตัวนั้นนะครับ บ่ได้ว่ากันเนาะ นะครับ อาจจะเป็นช่วงสิ้นเป็นโชคของไทเฮาก็ว่าบ่ได้นะครับ ออกวันที่เลยพี่น้อง วันที่ 26 ออก 26 จริงๆ ด้วย ออกวันที่เลยนะครับ แอดมองไม่เห็นว่าซั่นคุณนวลนะครับ เดี๋ยวโชว์ให้ใหม่นะ เอานี่นะครับ เอาแคป แคปเด้อคุณนวลเด้อ แคปได้เลยนะครับ ตัวแดงๆ นี่คือเบอร์โทรปู่เสือนะครับ 093 013 6129 เบอร์โทรตรงปู่เสือเลยเด้อนะครับ อยากได้เบอร์ไผ เบอร์โทรไผขอมาเลยนะครับ ในขณะที่ไลฟ์สดเนี่ยเดี๋ยวจะหาให้นะครับผม อยากจะให้น้ำซากับ อยากจะให้น้ำซาพะนะ อยากจะให้น้ำซากาแฟอาจารย์ใดกะ ขอมาเด็กโทรคนมานะครับ เพราะว่าพอห้ามบ่ได้เขียนลงให้ตอนเช้านะครับ นี่นะครับ ปู่เสือนะคุณนวลเห็นไปครับ ได้หรือตีเนาะ นะครับ ต่อไปนะครับ เซียนแปดริ้วเขาบ่นี่ เซียนแปดริ้ว เซียนแปดริ้วมีแต่60ได้จานเด้อนะครับ สู่ต่อนะครับ8229เซียนแปดริ้วนะครับ มีแต่60นะครับ เน้นไปที่60ถือว่าบ่เขาเนาะอาจารย์เนาะนะครับ สู้ต่อวันศุกร์นะครับผม นี่นะครับ เซียนแปดริ้วนะครับผม ไม่ต้องกลับประสันละวา เอาบ่เขาเด้ออาจารย์นะครับ สู่ต่อ วันเสาร์โอวันศุกร์ โอ้ผิดอีกแล้ว ปู่พิษณุโลก1626นะครับ ตรงตรง ปู่พิษณุโลกนะครับ ตรงตรงเลยนะครับผม1626แตกบนแตกล่างปู่พิษณุโลกแม่นมากนะครับ เกือบแตก3ตัวนะครับ ปู่พิษณุโลกนะครับ <coughs> แตกบนแตกล่าง ฟันแม่นอีหลีนะปู่ นะครับ <coughs> แตกบนแตกล่างปู่พิษณุโลก <coughs> เอาขอแจ้งข่าวนะครับ ออนไลน์มือนะครับ <coughs> ขอไฟพี่น้อง ออนไลน์มือ1661นะครับ ขอแจ้งข่าวนะครับ ที่ว่า ออนไลน์มือจะมา ต้นตะเคียนเลิกล่มแล้วพี่น้องเลิกล่มแล้วเด้อนะครับบ่ได้มาแล้วนะครับผม อาจารย์ลายมือคงจะรับรู้รับทราบกันไปแล้วละนะครับ แจ้งไปแล้วนะครับ แต่ว่าขอแจ้งข่าวทางไลฟ์สด <coughs> ให้พี่น้อง FC นะครับ ออนไลน์มือ บ่ได้มาเลยบ่ได้มาแล้วเด้อพี่น้องบ่ได้มาแล้วนะครับ ในส่วนของพอยห้าก็บอกกับออนไลน์มือไปเรียบร้อยแล้วว่าทางเพิ่นบ่สะดวกให้มานะครับทางตะเคียนนะครับ เพิ่นบ่สะดวกให้เขาบ่ให้มานะครับ เด้อแจ้งข่าวณโอกาสนี้ด้วยนะครับเอาออนไลน์มือเข้า6116พี่น้องครับ อุ้ยแตกเกือบทุกสำนักพี่น้อง สำหรับปู่สายป่านะครับเราให้เลขน้อยโตนะครับก็ถือว่า มือนี้เราเด่นมา6พี่น้อง นี่ เน้นไปที่696พี่น้อง แต่ว่าสำหรับผู้สิวิ่งสิแล่นของปูนี่วิ่งได้เลยนะครับนี่096คำมัน016นี่ก็สิโอ้ยป่งแล้วนะครับ เราเป็นห่วง6มาแห้งอีหลีนะครับแม่นความเล่าอีหลีพี่น้อง ปู่สายป่าห้ามพลาดนะครับ แต่ว่าเราให้น้อยตัวมันก็ค่อนข้างจะเสี่ยงเล็กน้อยนะครับ กับว่าเป็นอย่างเนาะปู่เราชอบให้แบบนี้นะครับตามได้นะครับผม สำหรับสายวิ่งสายแลนสายรูดได้เลยนะครับเอาตัวเดียวไปเล่นไปวิ่งไปรูดได้เลยนะครับปู่ สายป่านะครับเม็ดเดียวนะครับเมื่อนี้ถือว่าเม็ดเดียวนะครับ96กับ40นะครับ ล่างเม็ดบนเม็ดนะครับตัว66ระวังกันไว้ซื้อดอกกว่าสันปู่สายป่าสู่ต่อเด้อปู่เด้อนะครับผม เอามือนี้6 7สำนัก6สำนัก7สำนักพี่น้อง แตกนะครับตำเล่ามือนี้นะครับอ้าวดีใจกับพี่น้อง FC นะครับผม ก็ผู้บ่ได้ก็สู่ต่อคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องครับเพราะว่า บางคนบางท่านก็เบิ่งไปนะครับเพราะว่ามันอาจจะหลุดมา หลายๆมือหลายๆงวดนะครับ การลงทุนก็ระมัดระวังนะครับก็ คัน บ่ถือก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าเฮาก็แนมไปอาจารย์ใดเข้าอาจารย์ใด แม่นเฮาก็ซ่อมไปนะครับ หาลางเที่ยคิดว่าอยากลงทุนฝันดีฝันเข้า เฮากะ คอยลงทุนนะครับขอบคุณแอดค่านะครับ แล้วก็แอดมองไม่เห็นเห็นหลับที่เนาะนะครับ คุณกุหลาบทิพย์นะครับ311626ว่าสันเล่าให้ชุดเต็ม บอกเต็มๆทั้ง6ตัวเอาขอบคุณนะครับคุณกุหลาบทิพย์นะครับผม เอาสำหรับมื้อนี้นะครับมี หลายสำนักหลายจานเขานะครับเบิ้งพอยห้าสินับเบิ้งนะครับที่เขาเนาะ1 พ่อสวัสดิ์ชัยภูมิ2ออนไลน์มือ3ปู่พิษณุโลก4ปู่เสือ5อาจารย์ใหญ่ มือนี้อยู่ในช่องพ่อยห้ามี7สำนักนะครับหลุดไป2แค่นั้นเองเข้า5นะครับ เข้า5สำนักเลยนะครับผม ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะนะครับขอบคุณอาจารย์ทุกสำนักก็แล้วกันนะครับ เขาหลุดเป็นของธรรมดานะครับ ที่ ก็บ่เข้าเสมอไปแล้วก็บ่หลุดเสมอไปนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็สำหรับผู้คนมักลงทุน มักเสี่ยงโชคเพิ่นก็เอาไปเรียนอยู่นะครับผู้บ่มัก ก็เบิ่งพอยห้าไปนะครับฟังเสียงพิณเสียงแค้นพอยห้าไปนะครับผม นะครับมื้อใดฝันดีฝันเขาเป็นตะคือเป็นตะเขาเฮาก็จังเอาพี่น้องครับ นะครับ อ่ะ สำหรับมื้อนี้นะครับ อาจารย์สำนักที่เข้านะครับ อาจารย์ใหญ่นะครับ 61 เด้อนะครับ แต่ว่าเป็นตัวกลับนะครับผม ปู่เสือ 61 62 ก็เป็นตัวกลับ ก็ถือว่าแม่นคือเก่าล่ะพี่น้อง เลขตั้ง 100 ตัวเนาะ เพิ่นจับให้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม พระเอกในงานวันนี้นะครับ ตรงๆ คือ ปู่พิษณุโลก 1626 ตรงๆ เลยนะครับ ปู่พิษณุโลกนะครับ 1626 ตรงๆ นะครับ ออนไลน์มือ 61 นะครับผม เข้าตัวกลับ พ่อสวัสดิ์ชัยภูมิ 61 นะครับ 1661 เอา ทุกอาจารย์แม่นมากก็แล้วกันเนาะนะครับ มื้อนี้บ่เข้า มื้ออื่นกับมื้อต่อไปกับเข้าคือเก่านะครับ รอติดตามวันศุกร์นะครับ สำหรับเซียนแปดริ้ว บ่เข้าเด้ออาจารย์เด้อนะครับ มีแต่ 60 นะครับ วันศุกร์ที่จะถึงนี้สู้ต่อนะครับผม ปู่ธุดงค์สายป่านะครับ เลขวิ่งเลขแล่นถือว่าแม่นก็แล้วกันเนาะ ให้มา 1 เอาให้มา 96 เม็ดเดียว ก็ถือว่า 6 มาจริงๆ นะครับ สายวิ่งสายรูดเอาไปวิ่งไปรูดได้เลยนะครับผม นี่นะครับผม เอา ขอบคุณอาจารย์ทุกสำนักนะครับ ขอแจ้งข่าวท้ายคลิปนะครับผม สำหรับอาจารย์ออนไลน์มือ ว่าจะเดินทางมาต้นตะเคียน ยกเลิกแล้วนะครับ ยกเลิกแล้วเด้อ บ่ได้มาแล้วนะครับผม โทรบอกอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บ่ได้มาแล้วเด้อนะครับ ไม่ได้มาแล้วนะครับ แจ้งข่าวไปทาง FC บางคนบางท่านอาจจะรอคอยเนาะนะครับ ในโอกาสนี้ก็เลยถือโอกาสไลฟ์สดนี้แจ้งข่าวบอกข่าวว่า อาจารย์ออนไลน์มือบ่ได้มาแล้วนะครับ บ่ได้มาอุดรแล้วนะครับ ถือว่ารับรู้รับทราบกันไปแล้วเด้อนะครับผม นะครับ เอา เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วพี่น้องครับ ให้พี่น้องโชคหมานกันสุขสุขคน อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทองนะครับ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับผม อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐนะครับผม จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้พอให้ห้าแม่รัฐขอกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์ครับผม